ยาสีฟันของครูอะค่ะคุณลองไปหาซื้อตามท้องตลาดก่อนก็ได้นะคะก่อนที่จะตัดสินใจสั่งครู ครูทำมาไม่แพงทั้งๆที่จริงๆครูต้องตั้งราคาสี่ร้อยขึ้นไป จากการคำนวณของโรงงานคือโรงงานนะคะเวลาเขาจะทำสินค้าอะไรให้เราเขาจะบอกเลยนะคะว่าสินค้าเราสวัสดีค่ะคุณนุ้ยนะคะเขาจะบอกเลยว่าสินค้าเราใช้อะไรบ้างแล้วอะไรแพงอะไรถูก ถ้าเราจะใช้ตัวนี้ค่ะ โอ้โหคุณจะสู้ราคาไหวไหมเพราะตัวนี้เขาเอาไปทำน้ำยาบ้วนปากเลยนะคะ มันเป็นตัวที่ทำน้ำยาบ้วนปากโดยเฉพาะครูบอกว่าให้ทำราคามาถ้าครูไหวก็คือบอกไหวถ้าไม่ไหวเดี๋ยวเราปรับราคากัน สิ่งนั้นก็คือ แถมแถม เป็นน้ำสกัดจาก ต้นและใบไผ่ค่ะ ตบมือให้สมองอัจฉริยะของครูหน่อยค่ะนะคะ ไม่มีใครตบตบเอง <laughs> แชร์ยังคะเข้ามาแชร์นะคะครูจะบอกว่ายาสีฟันของครูพิเศษตรงที่ว่า ครูใช้น้ำต้ม หรือน้ำที่ไปต้มสกัดจากต้นไผ่และใบไผ่ที่เขาเรียกกันว่าแบมบู นะคะเป็นน้ำสกัดที่สกัดต้มแท้ๆเลยของ แล้วไผ่ก็ต้องเป็นไผ่จุดจุดจุดไม่ใช่บ้านกูมีต้นไผ่เดี๋ยวกูไปตัดหน่อไผ่ใบไผ่อะไรไผ่ไปต้มเพื่อมันทำน้ำยาบ้วนเปล่า อย่าคิดตามมันไม่ถูกต้องมันต้องมีสมองอัจฉริยะเท่านั้นมันถึงจะคิดได้นะจ๊ะ ครูใช้น้ำ นะคะตัวนี้ซึ่งแพงมากหลายคนลองไปเสิร์ชดูได้เลยน้ำตัวนี้จะค่อนข้างแพงมากเพราะจะต้องใช้เอจะต้องนะคะได้ต้นไผ่หรือใบไผ่ที่ปลูกเฉพาะเท่านั้นนะคะปลูกด้วยระบบเกษตรอินทรีย์ปลูกด้วยการใช้ระบบน้ำหมุนเวียนปลูกด้วยอะไรตึ๊ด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 มากมายก่ายกองไปหมดนะคะแล้วมีแหล่งผลิตน้อยมากแหล่งที่ปลูกไผ่นี้ส่งให้มาทำน้ำแบมบูมีน้อยมากนั่นหมายความว่าครูจะต้องไปติดต่อ แล้วผูกขาดขอซื้อเพื่อนำน้ำนี้มาแทนน้ำเปล่าที่จะใช้ในการประกอบ ของยาสีฟันเด้อตบมือนะคะ เสร็จแล้วอะค่ะ ขนาดพอครูคิดเสร็จ ครูถึงขั้นต้องบอกสูตรเขา ว่าให้ทำแบบนี้แบบนี้แบบนี้เพราะว่าครูต้องการให้มันมากกว่าคำว่ายาสีฟันตรงที่ว่าโอเคยาสีฟันส่วนใหญ่ก็จะมีการบูนนู่นนี่นั่นอย่างที่คุณรู้แหละเป็นปกติเพราะว่ามันช่วยในเรื่องอะไรมีเกลืออย่างเงี้ยนะคะแล้วของครูจะมีตัวหนึ่งนะคะชื่อว่าข่อยใครไม่รู้ไปเสิร์ชดู ตัวนี้จะช่วยให้ฟันขาวเมื่อก่อนเมื่อสามปีที่แล้วไปดูไลฟ์ครูที่ครูฟันเหลืองเพราะว่าที่ผ่านๆมาครูกินยาเคมีครั้งละเป็นสิบยี่สิบเม็ด ครูผ่าตัดเส้นเลือดใหญ่มีเนื้องอกใช่ไหมคะหัวใจโตน้ำท่วมปอดมันต้องกินยาขับ เพราะฉะนั้น ใครที่เคยกินยาเยอะๆจะรู้ว่าฟันจะเหลืองมากแล้วที่สำคัญติดติดกาแฟคนที่กินกาแฟเยอะๆคนที่กินยาเป็นกำๆคุณปฏิเสธไม่ได้ฟันคุณจะเหลือง ฟันคุณจะเหลืองเหลืองตอนนี้อย่างนี้เลยเพราะฟันมันขาวแล้ว <laughs> นะคะ อ่าไม่ทำค่ะมันวุ่นวายรอขายดีกว่าง่ายกว่ากันเยอะค่ะครูเยี่ยมมากค่ะใบข่อยช่วยให้ฟันขาวขึ้นใช่เลยค่ะแอนนะคะ สุดยอดสุดยอดนะคะโอเคมีน้ำยาบ้วนปากยี่ห้อสีเขียวเขาขายดีมากและแพงนะคะโอ้ยฟินกับความรวยและยอดการขายของสินค้านพเก้าสุดยอดค่ะนะคะจะบอกว่า เมื่อก่อนนะคะครูเคยใช้เนาะผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งที่เป็นใบข่อยโดยเฉพาะช่วยในการขัดฟัน ครูก็เลยรู้คุณสมบัติของใบข่อยว่า มันช่วยให้ฟันขาวได้นี่หว่าแต่มันจะทำให้ฟันมันจะทำให้เหงือกอักเสบนะคะอย่าไปใช้มั่วๆคือมันทำให้ฟันขาวจริงแต่มันจะทำให้เหงือกล่นนะคะฟันอาจจะขาวขึ้นแต่เหงือกจะล่นแล้วเหงือกล่นเป็นไงคะเสียวฟันสิคุณกินน้ำแข็งก็ไม่ได้แต่ทุกวันนี้พี่ลุงเห็นไหมเรากินน้ำแข็งกรอบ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 น้ำแข็งไม่หมดไม่ลุกจากโต๊ะ เพราะมันกดดันเมื่อก่อนเสียวฟันกินน้ำแข็งไม่ได้กินน้ำเย็นยากมาก น้ำแข็งนี่ไม่ได้เลยแล้วเวลาแปรงฟันมันเสียวขึ้นสมองอะค่ะคุณเคยไหมเวลาเหงือกล่น เวลาเหงือกล่นอะมันเสียวขึ้นปากขึ้นจมูกขึ้นสมองอะ ครูก็เลยแบบว่าเฮ้ย ก็เลยมาคิดว่าแล้วอะไรล่ะมันช่วยในเรื่องเหงือกล่นอ้าว มาสิคุณหามันทีละตัวค้นไปทีละตัวใบข่อยมันมีข้อดีมันยังมีข้อเสียเห็นไหมข้อดีคือทำให้ฟันขาวแต่มันทำให้เหงือกล่น